วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงละครอักษราเขตราชเทวีทอดพระเนตรการแสดงแซ่ซ้องทศมสยามินนาฏศิลป์ไทยตะวันตกซึ่งมูลนิธิหม่อมเจ้าพิจิตรจิราภาเทวกุลในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีร่วมกับมหาวิทยาลัยบริคัมยังรัฐยูทาห์สหรัฐอเมริกาที่อยู่ภายใต้การดูแลของศาสนจักรของพระเยซูคริสต์แห่งวิสุทธิชนยุคสุดท้าย จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เป็นการแสดงลีลาตะวันตกของคณะนักแสดงบอลรูมแดนซ์คอมพานีจากมหาวิทยาลัยบริคัมยังรัฐยูทาห์สหรัฐอเมริกาซึ่งมีชื่อเสียงระดับโลกได้รับการฝึกฝนอย่างเข้มงวดด้วยการปลูกฝังให้นักแสดงมีระเบียบวินัยฝ่ายไทยเป็นการรำถวายพระพรและระบำพื้นเมืองตารีกีปักโดยนักเรียนเก่าและนักเรียนปัจจุบันจากโรงเรียนราชินีและโรงเรียนราชินีบนได้รับการปลูกฝังให้รักษาและร่วมกันสืบสานศิลปวัฒนธรรมโดยเฉพาะนาฏศิลป์ไทยมาตลอดระยะเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ยังมีการแสดงร่วมของไทยและตะวันตกในคีตลีลาประกอบเพลงริทึมและขับร้องเพลงสดุดีจอมราชาเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นการสานสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศไทยและประเทศตะวันตก ทั้งนี้รายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดงานในวันนี้มูลนิธิหม่อมเจ้าพิจิตรจิราภาเทวกุลจะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อสมทบทุนมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ต่อไป ภายหลังจบการแสดงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโตผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเชิญดอกไม้พระราชทานมอบให้แก่ผู้แทนนักแสดง ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงมีพระราชปฏิสันถานกับคณะกรรมการจัดงานและนักแสดงสร้างความปลื้มปิติอย่างหาที่สุดมิได้